เฮ้ยอยู่หลังกู ถ้าผมตามมันไปผมจะรู้เลยว่าใครเป็น มีคนออกมาก่อน
โหไม่ใครออกมายังไม่ใครออกมายัง
ไอ้บัสเป็นไอ้บัสเป็นแล้วคนหนึ่ง
โหกูจะสแกนเอามาบอกว่าเป็นกูนี่ไม่ใช่ละเอาดิ
โอ้โห infected infected
ด้วยนะครับ
ใช่ไหมเนี่ยเปล่าใช่ไหมเนี่ยมั่วทรงไม่ได้เหี้ย
ใช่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 กูสาบานเลยเอาอ่ะมึงกล้าไหมอ่ะกูขวายพ่อกูตายอ่ะมึงเอากล้าไหม
เออ ไม่รู้กูวิ่งก่อนละ โอ้โห
เอาดิเอาดิ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แค่เกมเองเอางี้เอางี้ขอติด
เหี้ย
GPS ที่ตัวเบาหน่อยงั้นอะ
อ่ะติดเลยติดเลยกูให้คำสาบานขนาดนี้แม่งยังแท็กกูอีกไอ้เหี้ย
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ถ่ายรูปหน่อยจ้าลูกสาว <laughs> อ้าว อ้าวเฮ้ยกูจะไขคดีแล้ว เฮ้ย ประชาชนอีกแล้วกู
กด ultimate อะเหมือนคุยวออะ ถ้าเป็นผีก็กดตัววีอะ
เอาละมีผีสองคนนะครับผู้ชมครับ
ฮัลโหลใครยิงกันอ่ะ
มันทำภารกิจ มึงเป็นไหมนอ
ไม่เป็นเลยกูบอกอยู่ว่ากูเล่นไม่เป็น
ใครยิงกัน
เออเฮียนั่งโหลดหรือนั่งหลับก็ไม่รู้มันอะ
เออ
อันนี้เขียวๆคืออะไรวะ
เขียวๆคือ
ไปทำร้ายฟิวฟิวฟิวอย่าทำฟิว
ไฟเขียวไง มึงยืนรอแป๊บนึงอะ
ใช่ ไอ้เฮียใช่ใช่เดี๋ยวมันสักรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะเสียวอะ
เอ้ยสงสัยใครบอกนะกูมีนี่นะไอโบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนตาที่แล้วอะ
เออเออเออสแกนสแกนติด
เออเฮ้ยไม่ใช่สแกนดิไอที่ติดตัวอะ
เฮ้ยเก็บเข็มชุบเลยดิเก็บเข็มชุบหน่อย
เออก็สแกนไง
GPS ใช่
GPS ติดตัว
เฮ้ยเก็บเข็มชุบหน่อยเข็มชุบเข็มชุบกู
ไหนอะ
พายุผมขอถือได้ปะ
ของเต็ม
อ๋อมันไม่ได้มันคิดไม่ได้นะวะ
ไม่ถือไม่ถือเลยไอเข็มชุบอะกูใช้ไม่เป็นอยู่แล้วพวกของอะ
ทำไม
จ่อย
ไม่แค่วิ่งไปกดคลิกซ้ายใส่มันยากหน่อย
พี่บัสดูเป็นห่วง ไม่ไม่แล้วทำไมพี่บัสดูเป็นห่วงเข็มชุบจังครับผมสงสัย
อะไรนะ
ทำไมพี่ดูเป็นห่วงเข็มชุบจังพี่กลัว
อ้าวใครเก็บไปแล้วอะ
37วิอาโก30วิ30วิไม่นานนะไม่นานนะ
ฮัลโหลรอไอ้รอ
เฮ้ย ไอรอมันเพิ่งผ่านมา
ว่าไงว่าไงอ่ะ
กดวีได้ปะกดลองกดวีดิ ได้ยินเสียงปะ
กดอยู่กดอยู่อ่ะ
ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
กด V คืออะไรวะ
โอเค ไอ้รอไม่ได้เป็น ไอ้เฮียจูดี้อยู่เฉยจูดี้มานี่
มาเลยพี่มาเลย พี่ทำอะไรมาดิ
เฮ้ยใครวางระเบิดอ่ะ
1 2 3 4 5มีคนหนึ่งที่หายไปเอา6แล้วนี่ เอาแล้วจูดี้มันจะหายไปไหนวะ ตามมาแดกกูซะด้วยไอ้หน้าหีไอ้เหี้ย โอ้โหควยไว้ส่องไฟเหมือนไม่ตายอ่ะ แม่งตามออกมาแดกกูก่อนเลย เห็นกูหลุดแล้วกรีดการ์ดกันใหญ่ ส่องไฟเหมือนแบบผมเหมือนส่องไม่ตายอ่ะกูงงมากเลย เฮ้ยอยู่หลังกู ถ้าผมตามมันไปผมจะรู้เลยว่าใครเป็น มีคนออกมาก่อนเอาที่นี่แหละ เอา
โหไม่ใครออกมายังไม่ใครออกมายัง
ไอ้บัสเป็นไอ้บัสเป็นแล้วคนหนึ่ง
โหกูจะสแกนจะไหม พี่บอกพี่บอก
บัส โอเคพี่เชื่อ
พี่บอก
พี่ขอหยิบ
เฮีย
พี่รู้คนหนึ่งพี่รู้คนหนึ่ง
ใคร
เออมึงเหยียบให้กู
เฮ้ยพี่ต้องรอเพื่อนมาก่อนเราอย่าเอาคนเดียวดิ
ไอ้จูดี้ไอ้จูดี้ไอ้จูดี้เออ
โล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 
ไอ้ดิพี่บอกมึงเป็นใช่หรอ
ไม่แล้วผมเป็นได้ไง
เฮ้ยผมขอคำนี้ไปนึง
อ่ะ เดี๋ยวกูหยิบแล้วกูสแกนมึงนะ
จะเป็นได้ไง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
อ่าได้ได้ได้ไม่แล้วไม่ผมสงสัยว่าพี่บอก
อ่ะ ไอ้เหี้ยบัส
สงสัยได้ไงสงสัยผมได้ไง
พี่เชื่ออย่างนั้น
นี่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 เอางี้ไอโบอยู่ไหนวะไอโบมึงอยู่
เชื่อพี่
ว่า
บนตู้คอนเทนเนอร์แดงกับกูถูกป่ะเพื่อน
ใช่
กูอยู่ข้างหลังมึงแล้วก็มีคนอยู่ข้างๆมึงอีกคนหนึ่ง
ไม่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 ก่อนเข้าเมื่อกี้กูโดนกัดรอบหนึ่งอ่ะมีใครอยู่กับกูวะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ผมอะ
ไม่พี่โบอย่าเพิ่งเหยียบพี่โบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ไอโบโบโบก่อนเข้าใช่ป่ะแล้วกูก็เปลี่ยนเป็นมีดถูกป่ะใช่ตัวนั้นป่ะ
ใช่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 ที่
แล้วมันแปลงร่างต่อหน้ามึงเลยใช่ป่ะ
เออแปลร่างต่อหน้ากูเลย
อ่ะงั้นไอโบไม่ใช่กูชัวร์ให้เลย
ไม่ไอ้เหี้ย
ไอ้ว่าวก็ไม่ใช่ว่าวตาย
ไม่ พี่ พี่บอก
ไอ้บัสไอ้บัส
พี่บอกเช็คดิพี่บอกเช็คดิเอาเช็คดิเอาเช็คดิเช็คดิถ้า
ไอ้บัสมึงเช็คบัสดิเช็คบัสดิ
เฮ้ยไอ้บัสมันบริสุทธิ์ใจนะ
บอกว่าใช่คือพี่บอกเป็นนะกูบอกเลยเอาดิ
เอาทำไมเป็นงั้นน่ะ
เอาดิมึงเอาเลย
เหี้ย
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
เอา
เอาดิเอาดิ
ก็อยู่ๆมึงมาใส่สงสัยกูเรื่องอะไรอ่ะ
เอาดิ
กูบอกเมื่อกี้กูบอกนะไอ้โบกูตายนะกูตายแล้วแม่ง
เอา
เออ
กูลงไปซ่อมไฟเสร็จปุ๊บแม่งตามกูเลยไอ้เหี้ย
เออ
เอามึงก็
อ่ะ
เอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอา
เช็คดิ
ใจเย็นนะ
ดิมึงเอาดิ
บอก
ไอ้
พายุ
เช็คดิบอกเช็คดิ
เหี้ยนี้ไอ้เหี้ยนี้ผมว่าไอ้เหี้ยนี้อายุ
กับโบ พายุกับโบมึงเชื่อกูไหม
เอา
เอาดิ
อ่ะ
เป็นกูเฉย
ถ้ามาบอกว่าเป็นกูนี่ไม่ใช่ละเอาดิ
โอ้โห infected infected infected
เอาดิ กูอยากจะรู้กูอยากรู้เหมือนกันเอาดิเอาดิ
infected
แล้วมันก็รู้นะพี่โบกูบอกเลย
เป็นคนยิงนะ ผมร่วมโหวตด้วยนะครับ ผมร่วมโหวตด้วยนะครับ
ที่
ใช่ไหมเนี่ยเปล่าใช่ไหมเนี่ยมั่วทรงไปได้ไอ้เหี้ย
ใช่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 กูสาบานเลยเอาอ่ะมึงกล้าไหมอ่ะกูขวายพ่อกูตายอ่ะมึงกล้าไหม
เออ ไม่รู้กูวิ่งก่อนละ โอ้โห
เอาดิเอาดิ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แค่เกม
พี่
เหี้ย
เอง
แค่เกมเองพี่จะเอาแท็ก
เออใจเย็นดิ
เออมันเป็นจริงจังทุกอย่างเลยชีวิต
แบบ
โอ้ยขนาดนั้นเลยไง
ไม่ก็เดี๋ยวมึงไม่เชื่อกูเนาะ
มือเชื่อแล้วไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ว่าวนี่ไม่อยากเป็นอันนี้ตาบาปไอ้เหี้ย
เออ มันไม่เป็นตาบาปหรอกเพราะกูรู้อยู่ไงพ่อกูไม่ตายแน่นอนอ่ะแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมไปทำ
โอ้โห
กูมั่นใจไง
มาได้นี่เบาอย่างเงี้ยขอติด GPS ที่ตัวเบาหน่อยงั้นอะ
อ่ะติดเลยติด
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เดี๋ยวค่อยติดเดี๋ยวค่อยติดเดี๋ยว
เลย
แต่
ค่อยติดเหลือ10 วิท้ายค่อยติด
อ่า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 
ไม่แต่ตอนที่แล้วผีแปลงร่างกี่ตัวพี่ตอนที่แล้วผีแปลงร่างกี่ตัวสอง
ไม่กูติดไปแล้วเพื่อน
โอ้
มันมีแค่ตัวเดียว
ตัวใช่ไหม
พายุ
ดิมันมีแค่ตัวเดียวไม่เหรอ
กูให้คำสาบานขนาดนี้แม่งยังแท็กกูอีกไอ้เหี้ย
ไม่ก็อันนี้ไงก็เผื่อแบบหักมุมไง
โอ้ กูบอกนะ infected เมื่อกี้ขึ้นเต็มไอ้บัสมันจะเหลือแค่คนเดียวไอ้โบกูพูดแค่นี้ไอ้ใบพายุมันไม่เชื่อกู
เอ้าก็ไม่รู้
ไม่แล้วใครมันมาแท็กผมวะ
มึงอ่ะตัวอันตราย
อยู่เฉย
แท็กเลย
ไปจูดี้ อายุอยู่ไหนอายุมา
กูแท็กกันว่า
แต่ผีตายแน่ๆคนหนึ่งผีตายแน่ๆนะคนหนึ่ง
กูเจอ นี่ ห้องไหนห้องไหน
ไอ้เหี้ยแม่ง ผมพูดไปถ้าผมพูดธรรมดาแม่งก็ไม่มีใครเชื่อหรอก กูต้องพูดอย่างเงี้ยมันถึงจะเชื่อกูเว้ย มันไม่มีใครเชื่อผมอยู่แล้ว สวยโอ้ยเหี้ยใครเล่นปืนพกว่าโหดจังวะ ต้องถามว่าใครตาย ถ่ายรูปหน่อยจ้าลูกสาว <laughs> อ้าว อ้าวเฮ้ยกูจะไขคดีแล้ว เฮ้ย เหี้ย อะไรนักหนาวะ แม่งเอ้ย ไอสัตว์ แม่งเกมเฮียนี่กูยัง cast กูไปเล่นเกมไหนวะ กูจะเล่นเกมไหนได้วะกู cast ขนาดเนี้ย ไอ้เฮียเล่นแค่นี้ยัง cast เลย งงไทยคนเอเชียไอ้เฮีย คอมไหวปะวะ แม่งเล่น DCeased ยัง cast อ่ะมีที่ไหนนะครับที่นี่แหละครับ โอ้โหพระเจ้า เล่น DCeased cast ไอ้ยา ยา โอ้ย บ้า ไอ้โบเป็นเปล่าวะผมขอดูต่อนะ
เอากี่รอบวะ
ไอ้โบตาย
พร้อมยังพร้อมยังเฮียพร้อมยัง
เอาแล้วมันแข่งกันกูว่าแล้วไอ้จูดี้
เฮียพร้อมยัง
แต่ผมไม่สงสัยจูดี้นะผมใส่ไอ้บัสคนแรกเลยครับเพราะไอ้บัสมันออกมาก่อน โอ้โหลูกซองโอ้โหแพ้
เข็มไม่มีเข็มเลยเนี่ย
กำลังเกิดสู้ต่อฮึบโอ้โหเหลือตัวเดียวยังไงก็ตายครับ เรียบร้อยแพ้
แล้ว
ผมบอกแล้ว
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้
สงสัยผมสงสัยใครไม่สงสัยผมสงสัยไอ้บัสนี่แหละ เพราะว่าตอนแรกผมตายแล้วประตูมันอยู่ใกล้
แดกคนแรก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
กูคิดว่าพี่หว่าวแม่งพี่หว่าวมันจะปกป้องกูเหี้ยมันสงสัยกูได้ไงวะมันไม่
เดี๋ยวแม่
Microphone activated.
ปกป้องกูตอนแรก
ก็มึงเจอกูแหวงกัดไง
ไอ้เหี้ยคนแม่งสงสัยกันเองไอ้เหี้ยเอ้ยรั่วเลย
เหี้ย
พี่ว่าว
กู
นี่และประเด็น
ผมรู้อยู่แล้ว
ประตูอยู่ใกล้นะเฮ้ยกูออกมาคนแรกกูออกมาคนแรก
ฟังนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นมึงอะแม่งอยู่หน้ากูแล้วมึง
เอาแล้วบอกตาได้ไง
ก็เข้าประตูกูแคส
โอ้โห เดี๋ยวแม่ตามมาหลอกหลอนจัดเลยว่ะ
พี่บ่าวผมเชิญไปแล้วพี่บ่าวผมเชิญไปแล้วพี่บ่าวฟังนะผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้ดี้มันต้องทำได้เว้ย ผมก็เลยเชื่อไอ้ดี้ไง
ไม่ครับไม่ครับพี่หลุด
ยอมพี่คือพี่ยอมพีชีพใช่ไหม
คนที่เป็นคนอะไม่ต้องห่วงนะเมื่อกี้กูหลุดเฉยๆไม่งั้นกูบอกเลยแพ้เราชนะ
โอ้ ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เก่งจริงเขาไม่หลุดตั้งแต่แรกหรอก
โอ้ไอ้เหี้ย Windows 11 แม่งเล่นเกม DECEIT ยังค้างยัง crash เลยกูก็งงเว้ย
ลอง
เอ้าร้องอะไรครับหลักฐานมี แม่งคอมผม Windows 11 มันไม่รองรับหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่แล้วพี่ใช้ Windows 11ทำไม
เอางี้พี่จะบอกว่าพี่ไปลง Windows มาตอนนี้นะคือเขาบอกว่าเขาไม่ให้ลง Windows 10 แล้วคือเขาให้มันเป็นคือมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆยังไงสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องมาเป็น11อยู่ดี
มา
ไม่ถามหน่อยอันเนี้ยที่พูดมาเนี่ยใครพูดให้ฟังเจ้าไอ้
เออนะ
ที่ร้านเหรอ
วิดีโอกูยังเห็นใช้วิดีโอ7อยู่เลยไอ้พวกที่ทำคาราโอเกะอะ
โอ้อันนั้นมันไม่ได้สนใจอันนั้นคือเขาไอ้ร้องเพลง อย่างเราเล่นเกมตามกาลเวลา
Windows XP ยังได้เลยเฮีย
ไม่ทำไม Windows แล้ว Windows 11 มัน เขาใครบอกอันนี้ใครบอกมา
ไม่ต้องถามใครหรอกเอาเป็นว่ากูรู้แล้วกันสุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะให้อัพ
พี่บอกมันพูดไปเรื่อยกูว่าพี่บอกมันพูดไปเรื่อยพี่บอกมันพูดไปเรื่อย
แล้วแต่
บอกก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละเขาบอก
ไม่
ไม่เว้ย
เองอะ
มึงคิดได้ไงนะขนาดคอ i5 คอ i6 ยังมีเลย
ไม่
อุ้ย
ไปปิด
เกี่ยวหรอกมึงอย่าพูดไปเรื่อย
เฮียเสียงพี่เคโอมา 700
ไป
โอ
ปิดเสียง้ปิดเสียงปิดเสียงก่อนั
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ
ปิดก่อนเราเอาเกมก่อน
ขอบคุณครับลุง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อะ
ครับ
ครับ เอาบอกเป็นเหรอ
เจอกูนี่ว้าว พี่โบพี่โบลองมากดตัวอีตรงนี้
กูนี่แม่งคู่กับของสิ่งนี้จริงๆเลยว่ะโบ
ยี่เป็นผีเป็นกินเลือดไอ้เหี้ยอายุ
นี่กดตัวอะไรกดตัวอะไรกดตัวอะไร
อี
นี่ <laughs>
อย่าเออจูดี้พี่ขอร้อง เว้ยกูกดจนคีย์บอร์ดจะพังละ
ใครเนี่ยจูดี้
อะไรพี่
กันไว้ก่อนเลย
เข็มชุบอยู่ที่ใครครับ
เออเห็นจูดี้ใครแต่ลูกซองอยู่ที่กูนะกูลูกซองมา
เลือดหายเลือดหายตรงนี้เนี่ย
ใครอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ เฮ้ยไม่เห็นใครเลยวะ
38 วิ 38วิ 38วิ 38วินะ38วิ
เห็นไอ้บัสหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมึงไอ้ไหนบ้านอะไรมึงมาพูดใกล้ๆกูนี่มาไอ้เหี้ย
โห <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงชื่ออะไรวะ
นี่นะ
ใครเอาลูกซองไปวะ
เฮียรอมันทำเฮียไม่ทำเฮียเลย
กูเอามา
โอเค
ผีแม่งเก็บลูกซองหรือเปล่าวะ
เฮ้ย ไม่กูเก็บมา เดี๋ยวนะฝั่งนี้เลือดหายอีกแล้ว
ไม่กู
กูเนี่ยผีหรือเปล่า
อ้าว
ไม่ใช
เฮ้ยเนี่ยใครก็ได้
่
อ้าว
มาเฝ้าเลือดตรงนี้ดิเนี่ยมาเฝ้าเลือดตรงนี้ดิเนี่ย
กูเนี่ยผีหรือเปล่า
โอ้ยถ้ากูเป็นผีนะมึงว่าเลือดตรงนี้จะเหลือให้ไหมล่ะเอ้ยเมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านกูไป เฮ้ย
ใคร
ไม่รู้เมื่อกี้ เพิ่งผ่านไปเลย
ใคร ผมอยู่กับพี่บัสนะผมอยู่กับพี่บัสตรงนี้นะ
เนี่ย
มันอยู่กับไอ้จูดี้นะไม่รู้เรื่องนะ
ไหน
ไม่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้ตรงเนี้ย
กูอยู่กับเบากับรอ เอาดีเพื่อน
ผม
ใช่มันมีคนวิ่งผ่านกูเมื่อกี้
ไอ้โบ
รอมานี่รอมานี่รอมานี่รอ
ไอ้กูอยู่ กับรออยู่กับเบา
มานี่ ไม่อย่าพึ่งเลยมึงอย่าพึ่งเลยพายุมึงเพิ่งมากูอยู่กับไอ้รอมานานละ
อะไรผมก็มาได้เอาเป็นอะไรไป
ไม่
เดี๋ยวผม
ไอ้ดิ
เดี๋ยวกูอยู่
เก็บให้ไหมล่ะ
นี่
นี่ไม่ ต้องเก็บอยู่นี่
ไอ้ดินี่
เอาไม่ต้องเก็บเหรอ
ไม่ต้องไปเข้าพวกให้มันเถียงกันเองกันแหละเราไปดีกว่าน้อง
ไม่แต่ผมอยู่สองคนจริงๆด้านบนเลือดไม่หายด้วยด้านบนเลือดไม่หายด้วยจริง
ปล่อยเลยนี่ปล่อยเลย
รออยู่เฉยเลยรออยู่เฉยเลย
เลือดอ่ะนะไอ้เหี้ยเลือดหายด้านบนเลือดหายด้านบนเลือดหาย
โบ
ด้าน
โบ
โบ
บนเลือดหาย
ข้าง
มากระถาง
เหี้ยอะไรโบอยู่นี่
บนเลือดหายนี่ไงไม่ข้างบน
อ๋อโอเค
ด้านบนเลือดหายนะเนี่ยข้างบนเลือด
เลือดหายเนี่ย ไม่เมื่อกี้ผมกับไอ้ดี้ยังอยู่ยังมีอยู่เลย
ข้างบนเลือดหายนะ
ใช่
ใครวะ
ผมหรือไอ้ผม
แม่งแดกเร็วด้วย
แน
ก็เป็นหรือเปล่าผมอะ
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นกูไม่ได้แล้วเพราะกูลงมาข้างล่างแล้วไงกูยังมาเถียงกับเบาอยู่เลยแล้วเลือดหาย
่
แต่มึงใครเนี่ยไอ้คิงแอตเลตเนี่ย
ข้างบน
เออเอ้ยมึงไม่ต้องมาพูดกับกูกูไม่เอากูมากันสองคน
กูเอง
มึงไม่ต้องเลยกูอยู่นี่แหละ
ได้แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
มึงเตรียมตัวเลยไอ้พายุมันพยายามจะหาพวกนะกูบอกก่อน
แล้วแต่
รออยู่เฉย
ไอ้เหี้ย
รอถือมีดรอถือมีดถือมีดอย่าสลับปืน
เอ้ย
อยู่เฉยเลยอยู่เฉยเลยห้ามปืนเลยนะ ไอ้พายุมันกำลังบอกถ้ามันเป็นผมเป็นผีนะเราคิดดูใจเขาใจเราถ้าผมเป็นผีอะผมจะบอกเพื่อนเลยคนหนึ่งเลยว่ากูจะซื้อใจไอ้เบา แต่มันเป็นอยู่แล้วแหละมันเป็นแน่ๆ อ่ะโอเคไอเนี่ยไอรอ อันนี้ไอรอ ผมให้ไอรอมันเชื่อใจผมก่อนรอมานี่ เออ มานี่มานี่ เฮ้ยมันบอกยากจังวะมานี่ เออมา เฮ้ย รอถือมีดสิ รอมานี่ เอาละทันเร็วโอเค1 2 3 4 5ไอ้รอมันไม่ได้เป็นอยู่แล้วไอ้รอ
แม่งไม่มีใครแปลงร่างเลย
มัน ไม่มีใครฆ่าเลยมันอยู่แต่ตรงกลาง
น่ากลัว
ไม่แต่เมื่อกี้ผมจะ
กูไปนั่งซ่อมอยู่คนเดียวเลยเฮียยืนนิ่งเป็นพาเลย
ไอ้กูจะบอกว่า กูแท็กไอ้บัสไปเมื่อกี้
ไม่กูก็อยู่กับมึงตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอ
ก็ใช่เออก็จริงแต่ว่ากูไม่รู้จะแท็กใครไงกูเลยแท็กมึงไปก่อนเนี่ย
ไม่ ตะกี้แล้วตะกี้พี่โบสงสัยใครที่เห็นผ่านเลือดไปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่กูเห็นวิ่งผ่านจริงๆเว้ยกูเลยไม่แน่ใจไง
แล้วเลือด ไม่แต่ผมกับพี่บัสอ่ะ
ไอ้พายุหยิบที่แท็กมาดิที่แท็กกับเพื่อน
ไอ้พายุแน่ๆแล้วคนหนึ่ง
เออ
อยู่ด้านบนตรงนั้นเลยตรงที่เลือดหาย
เออ
ตอนหลัง
จูดี้พี่ขอได้ไหม
ก็ก่อนหน้านั้นน่ะมันมีไงแล้วมันก็หายไปเลยกูก็เลยสงสัยไง
จูดี้ เชื่อเซนส์พี่ไหมพี่ได้กลิ่นจริงๆนะ
ใครใคร
กินอะไรกินขี้เหรอ
ผมเหยียบให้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 
เออ
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะไอ้ที่มันคล้ายๆกล้องวงจรปิดอะคืออะไรวะ
อันไหนว่ากล้องวงจรปิดนะเพื่อน
มันไปจูดี้ฟังพี่นะ
ไอ้ที่มันคล้ายๆเครื่องสแกนโค้ดอะเพื่อน
ไอรอไม่ได้เป็นแน่ๆพี่ฟันธงเลย
อ่ะ
เพราะไม่ทำเฮียอะไรเลยมันขี้เกียจมาก
มันไม่รู้เรื่องหรือเปล่าพี่บอก
ใช่ใช่มาตามพี่มาจูดี้ตามมาจูดี้รอตามพี่มา
ผมตามอยู่
เกาะมีเกาะว่างนะ
ไอ้ โบเป็นคนเก็บฟิวใช่ไหมตาที่แล้วอ่ะ
เออกูนั่งเก็บฟิวเลยใช่ใช่
ไอตอนประตู
กูเป็นคนเก็บฟิว
หรือว่า
อยู่เฉยอยู่เฉยดิอยู่เฉยดิพายุ
I placed a trap. Watch where they go.
อุ้ยพายุไม่ได้เป็นไหวเหี้ย ชิบหายไล่สัตว์ ควยละยัดแม่ พายุไม่เป็น100%พายุไม่เป็น100%ชิบหายแล้ว sense กูมันเปลี่ยนไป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  กูต้องแก้หน้าแล้ว ต้องแก้สถานการณ์แล้วรู้วู้ โอ้ผีมี2ตัวเลยว่ะไม่ใช่พายุแล้วอะตอนเนี้ย
พี่บ่าวโหวตดิเออ
นี่หาเข็มนี่หาเข็มหาเข็ม
ไม่ต้องหาไม่ต้องหายิงเลยยิง
ไอ้เย็ดแม่จูดี้เป็น
ได้เลยใช่ไหม
โหวตเลยโหวตเลย
กระจอกเฮีย
จ่อเอ้ย
เว้ยอย่างสวย
เถือมาไว้ใจงูเห่าก็ซวยไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไว้ใจงูเห่าไอ้เหี้ย
ไม่ตอนที่พี่บอก
งูเห่าเหี้ยอะไรมันก็มันเดิน
ไม่กูแท็ก
ไม่
กูแท็กอาจูดี้ไปที่จูดี้แปลงร่างใส่กูโชว์เลย ไอ้เหี้ยแล้วบอกแม่งมาใส่ร้ายกูทั้งที่กูเอาลูกซองช่วยมึงแท้ๆไอ้เหี้ย
ไม่ มึงรู้ไหมว่าอะไร
แม่งจะโดนแดกตายห่ากูลูกซองมายิงให้
ตอนที่พี่บอกกลางสแกนลุมกันอะ <laughs> ไม่มีเลือดถุงข้างๆกูแดกโชว์ไม่มีใครเห็นเลย
ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ยังไงวะไม่ใช่พายุได้ไงวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเก็บลูกซองมาช่วยมันแท้ๆมันต้องใส่กู
ไม่มึงก็พยายามอย่ามาอยู่เชื่อให้กูเชื่อใจสิ
โอ้โหกูซื้อใจใครไม่ได้
โอ้โหแม่ง
ไม่พูดละ
เจี๊ยบสิ
กูรู้เลย ไม่แต่ตั้งแต่กูเล่นมากูไม่เป็น
จูดี้กดต่อดิกดต่อเลยกดต่อเลย
มา ไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วแม่งวินร้อยจัดเลยวะ
ขออนุญาต
ผมคิดออกละ
Microphone muted.
รอบนี้นะฟังผมนะรอบนี้ผมรู้ละ ผมเชื่อเลยคำนี้ อะไรที่อันตรายที่สุด นั่นจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัย แต่อันไหนที่มันดูปลอดภัยนั่นจะเป็นสิ่งที่อันตราย เอางี้ผมเชื่อเลย รอบนี้นะใครที่มันเหยียบให้กูนะกูจะมันก่อนเลยกูจะจิ้มมันก่อนเลย เฮียจูดี้เจอกูแน่
เอา พูดนี้คืออะไร
Protection.
พูดนี้
เออเฮียเพื่อนนางไม่ทำอะไรเลยจ้องละเฮียเลื้อนจัด
พูด ปวดจริงนะพูดนี้
วันแดกแต่เลือด
เอาดิถ้ามึงอยากชนะมึงอยากแพ้ก็โหวตกันเลย
นี่
พูดไปลุง
We should find a good spot for the trap.
เลือดหรือเปล่า อันเนี้ยที่แขวนเลือดหรือเปล่าวะ
มึงก็ลองชิมดูดิว่าใช่เลือดหรือเปล่า
ลองกด E ดู
มันก็ลองซัดดูสักเอื้อกหนึ่งอะ
ลองซัดดูสักเรื่อง
ดังปุ๊กเลยอะดังปุ๊กเลย
อันนี้เข็มอะไรวะเข็มเนี่ย อันนี้เข็มเข็มชุบ
โดนเงียบๆอย่างงี้ผีคุยกันแน่เลย ผีบอกว่าเปล่าวะ
ผีอายุแน่นอนเลยเนี่ย
ผีบอกแน่เลย
บัสหรือเปล่า
โอ้ยมันไม่ทำ quest วะ ไอ้เหี้ยแม่งมึงอันนี้มาแต่มันไม่ทำ quest
รอพูดเยอะๆเดี๋ยวเขาจะไม่ได้พูดละ
เฮ้ยน่ะจะแดกกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเวกูลบเกมทิ้งแล้วไอ้สัตว์แม่งทุกตาเลยกูแอบแล้วมึงจะอยู่ไหนก็อยู่กันไปเถอะกูแอบ
แอบก็ไม่รอดหรอก
มาใครไปที่อะไรเดี๋ยวกูรอชุบ
กระสุนอยู่ไหนหมดวะ
มึงจะถามทำไมวะ มึงจะถามทำไมอะไอ้กระสุนอะทั้งที่มึงก็เล่นกัด
เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยทำไมมันหายไปอ่ะ
เลือดหายก็มันมีคนแดกครับเฮีย
แต่ทางนู้นกูเพิ่งผ่านมาว่ะไอ้บัสแม่งจะเป็นกูเปล่าวะ มันจะเป็นกูที่แดกเลือดเปล่าวะบัส
อ้าวมึงเพิ่งผ่านมาเหรอ
เฮ้ยใครว่ายน้ำ
เออกูเพิ่งผ่านมาจริง
ร้อนเหรอ
อันนี้กูพูดจริงเลยว่ากูเพิ่งผ่านมาตรงนั้นอะ
ไม่แล้วมึงเป็นผีจริงไม่ได้ทำไมมึงชอบพูดอะไรแบบ
เฮ้ยตรงนั้นหายแล้วเลือดหาย
ไม่ก็กูผ่านมาจริงๆแต่กูไม่ได้แดก
เดินเดินด้วยกันเลยเดินด้วยกันแท็กกันนะแท็กกันนะ
เนี่ยแท็กกันอ่ะเดี๋ยวแม่งเอากูอีก
เนี่ยแล้วตอนนี้กูไม่อยู่กับใครเลย
คนเรานะ
กูอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เขาจะไม่เอาคนที่อ่อนแอมาเป็นผีด้วย ถ้าคิดง่ายๆคนเราจะไม่มีทางที่เอาคนอ่อนแอมาเป็น
กูอยู่กับไอ้โบเนี่ย โบแดกเลือดหรือเปล่าเพื่อน
เชื่อใจมึงได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แดกเพื่อน
เฮ้ยโบแต่เลือดหายว่ะ
ไอ้โบ
กูเห็นแล้วกูแท็กไปแล้วเมื่อกี้
ไอ้รออยู่ใกล้ไว้
ใช่เหรอแท็กแล้วใช่ปะโอเค
ดูอะดูอะ
ไอ้โบมันเพิ่งเล่น ไอ้รอมันเพิ่งเล่นมันไม่มีทางแน่นอนที่มันจะเอาตัวเองมาเป็นผีอะ มันไม่มีใครหรอกเอาแบบ เอาง่ายเอากากมาเป็นอะ มันเหมาะกับพวกที่มันแบบชอบลับหลังปากตอแหลอะไรเงี้ย ว้ายตายแล้วมีคนกรีด กูช่วยได้แค่ซ่อมไฟเด้อไอ้เหี้ยตัวใครตัวมันละ ไม่อยากรับรู้ดังนั้น ไปเสร็จแล้ว อุ๊ยมันอยู่หน้ากู อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเพื่อนเราออกวะหรือไงวะน่ะ ผมชุบไม่ทันนั่นน่ะ
ใครอ่ะรอไปตรงกลางรอไปตรงกลาง
พี่ว่ายังไม่มาพี่ว่ายังไม่มา
พี่บอกไม่มา
มาแล้วนี่ไงมาแล้ว
ไม่
แหมเอากูก่อนเลยมาช้านะนี่
เมื่อกี้กูเจอผีต่อหน้ากูเลย ผีตัวอ้วนอ่ะ
บอกรอบนี้มึงเชื่อกูป่ะเพื่อนรอบนี้มึงเชื่อกูป่ะ
อ้าว
เชื่อ
ด่ากูแสดงว่ามึงเป็นผีหรือเปล่า
มึงอย่าไปกูเลยป่ะเพื่อนมึงอย่าไปกูเลยป่ะ
ได้
จัดให้
รอเพื่อนอยู่ตรงไหนกันหมดวะ
พี่จะสแกนผมเหรอพี่เสียสแกนฟรีนะพี่ไปสแกนคนอื่นเถอะจริง
ๆเมื่อกี้ถามหน่อยใครตายอ่ะ
ไอ ยุนั่งข้างกูเสร็จปุ๊บมีอีกสองตัวที่วิ่งมาหาพวกกู
ไม่คือเมื่อกี้คือตายนี่คือตายเลยใช่ไหมไอ้ที่สัญญาณ
ตายเลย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 
ขึ้นอะ
ผมอยู่กับพี่รอนะผมอยู่กับพี่รอนะ
เออใช่ใช่หรือเปล่าที่อยู่ตรงคอนโซลอะตรงเคาน์เตอร์อะ
พี่จะสแกนใคร
สแกนเหรอ
ไปไหนวะไอ้ที่ตัวนั้นอะ
ไอ้บัสหายไปไหนวะไอ้บัสหาย
พี่บัสดอกพี่บัส
แอบไปกินเลือดไง
อ๋อเออน่าใช่
เลือดอะไรกูอยู่ไอ้ควายมึงอยู่กันตรงไหนอะ
ไหนพี่บัสอยู่ไหน
เนี่ยอยู่กันตรงเนี่ยที่มันเหมือนแบบว่า
โอเคกำลังไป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 
บัสมาให้ชั่งน้ำหนักหน่อยบัส
กูบอกนะระยะเนี้ยมันหนีแล้วไอ้โบเอ้ยกูพูดเลยมันหนีแล้วไอ้บัสอะ
รออะไรอะ
บัสไก่จูดี้แหละตัวเดิมเลย เอ้า
ใช่
ไม่
ใช่ป่าว
เป็นผมก็เฮียแล้วเป็นผมได้ไงเนี่ย
ไอ้เฮียโบแดกเลือดต่อหน้ากูยัดแม่ ไอ้เฮียโบยัดแม่ เอ้าสวยกูตาย
ตายปะ
เอ้าไอ้บัส
บอกว่า
เอ้า ไม่ใช่นี่
หายอยู่หายอยู่แบบ
ไอ้บัสกับไอ้จูดี้ตัวเดิมเอ้าไงเป็นงั้นวะ ทำไมกูเห็นไอ้โบ้มันพุบไปเทียวเดียวเลยวะ
มันสงสัยกูหมั่นไส้ไอ้เหี้ยกูรำคาญมึงมาสงสัยอะไรกูวะ
เห็นไหม
นี่นะ
อยู่ไหนกันวะเฮียต้องบ้าแล้วมันรู้แล้วนะพี่ต้องบ้าเลยนะ
หิวหิวหิว
เจอด้านหน้าผม
มันน่าจะรู้แต่หนีแล้วไอ้เหี้ย แต่มันทำอะไรไม่ได้เว้ย
มานี่แล้ว
มานี่ที
งิดเงี้ยวงิดเงี้ยว
เต้หมันจีเอฟโมเยล
โอ้โหเหลือไอ้โบ้โอ้โหเรียบร้อยไอ้โบ้มันจะสู้ยังไง2-1
เจอผีไอ้นี่มึงเห็นปะ ใครเป็นว่าเมื่อกี้ไอ้นี่ไอ้นี่
พี่โบ้
ว้าว
เป็นหรอ
พี่โบ้พี่เป็นหรอ
พี่โบ้พี่เป็นหรอเมื่อกี้ผมเห็นผีไปห้าสอง
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ปากตอแหลนะพวกมึงสองตัว เหมือนไม่รู้อ่ะไอ้จูดี้ไม่ต้องเนียนหรอกมึงเป็นจูดี้ ปากตอแหลทำไม
พี่โบ้ไอ้นี่เป็นหรอช่วยผมด้วยมาอยู่กับผมพี่โบ้
โอ้พวกมึงปากตอแหลทั้งคู่เลยเนาะ
เลือดหายเลือดหายชัดแล้วชัดแล้วเลือดหายชัดแล้ว
สวยโบ
พี่โบยิงผมทำไมพี่เป็นเหรอ พี่โบพี่เป็นเหรอ
ปากตอแหลสุด
พี่บัส
ๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอโบที่กำบังอย่างดีไอโบ
นะรีบหนีเร็ว
ไอโบที่กำบังสวยจัดอะ
กลัวพี่โบเป็นพี่โบเป็น
ดูดิปากตอแหลจัดไอ้เหี้ยบ้า โอ้โห
ไอ้ที่มาหมดเลยพี่โบเป็น
ไอ้เหี้ยพี่โบทำไมทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปก่อนดิ
ปากพวกมึงโตเหรอ
นี่พี่ถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปเถอะ
สามสองเจ๊
เจ๊
ไป
เหี้ย ทำไมไอ้โบ้มันเป็นเรื่องสแกนไกลอย่างวะไม่สแกนใกล้ๆวะ
พร้อมหรือยัง
ผมมาคิดอยู่เว้ยไอ้คนใกล้ตัวนี่แหละน่าสงสัยไอ้สัตว์ แม่งน่าสแกนไอ้เหี้ยจูดี้รอบหน้ามึงก็แค่สแกนจูดี้ซะจบ ไอ้โบ้มึงไปทำไมไกลวะ
แม่งจะสแกนไอ้บัสไง ว่าไอ้บัสมันเป็นอยู่แล้วไง
ไม่ลองข้างๆไว้ก่อนวะ ไอ้โบ้มึงไม่ลอง
เว้ยบัสมันไม่อยู่กับเราไง
ใช่แต่มึงไม่ลองข้างๆก่อนวะไอ้เหี้ยข้างๆอะกูว่าแม่งเป็น
ไม่กูลืมปิดไมค์เทสวะ
ใช่กูรู้เลยไงมึงเป็นน่ะ
อ่ะแล้วมึงไม่พูดอ่ะมึงรออะไร
บอกว่าอะไรนะมึงตอนที่ทุกคนบอกว่าไอ้บัสหายกูบอกว่าผีไม่ชั่งน้ำหนักอะไรอ่ะ
ผีชั่งน้ำหนักแม่มึงอ่ะ
ผีมันด่าแม่กู
ไอ้ดีไอ้ดีกดอีกไม่ต้องเลือกพี่นาดีเอาคนอื่นบ้าง
อ๋อโอเคโอเคได้
เงี้ยแน่
ไม่ผมเป็นผีมันเป็นได้แค่ครั้งสองครั้งพี่มันไม่สามารถเป็นอีก
สามคนนะสามคนนะ แหมไอ้เหี้ย
แต่กูโดนคนแรกตลอดเลย
เออไม่กูอายุ
ทำไมเหี้ยบัสมันได้เป็นบ่อยอย่าง
แม่งเห็นกูเล่นด้วยแม่งกินแซบกูตลอดเลยไอ้เหี้ย คนแม่งเล่นไม่เป็นอ่ะ
<laughs> Yes fuck <laughs> ถึงเวลาแดกไก่แล้วสินะ เอาละมากินไก่กันเถอะวันนี้ แดกไอ้เฮียจูดี้กันเลยกูหมั่นไส้
ห่วยเอ้ยเย็ดแม่อยู่ดีไม่ว่าดีแม่งจะเล่นโชว์สาวหน่อยแม่งเสือกโดนเองไอ้เหี้ย แม่ง